วันนี้วันศุกร์ที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้ฤกษ์นะครับ เปิดขบวนรถพิเศษนะครับ โดยสารนะครับ ชื่อว่าขบวนทักษิณารัถย์นะครับ หรือขบวนที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เดินระหว่างกรุงเทพถึงหาดใหญ่นะครับผมนะครับ วันนี้ก็ได้ทำการเปิดนะครับ เป็นขบวนเที่ยวปฐมฤกษ์ของรถไฟสายใต้นะครับ ที่ทำการสั่งมาจากประเทศจีนจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คันนะครับ โดยออกจากกรุงเทพมหานครนะครับ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับผม
สองครับ